สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่มุกจะมาสอนวิธีการขยายพันธุ์ กระบองเพชรนะคะ สายพันธุ์ที่เอามายกตัวอย่างให้ชมนี่ก็คือ อิชินอปซิส นะคะ Pink Angel ดอกสีชมพูนะคะ อันนี้ก็คือเลี้ยงไว้ในกระถางขนาด 3 นิ้วเนี่ยนานมากแล้วจนหน่อเขาใหญ่แล้วเขาก็แตกหน่อออกมามากมายนะคะ แล้วก็จะมีการ มีวิธีการขยายพันธุ์นะคะ มาสอนให้ทุกๆท่านนะคะ ได้ทำตามอย่างง่ายๆนะคะ เป็นสไตล์ของพี่มุกนะคะ เนี่ยดูสิรากเขาเนี่ยทะลุออกมานอกกระถางแล้วค่ะ คือหน่อเขาเบียดกันแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาอาจจะไม่ค่อยออกดอกนะคะ ก็เลยเรายังไงก็จะต้องเปลี่ยนกระถางอยู่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะมา เด็ดหน่อแล้วก็มาทำการปลูกให้ดูนะคะ เป็นวิธีการ ง่ายๆนะคะ ไม่ยากทุกคนสามารถที่จะดูคลิปนี้จบแล้วก็ ไปปลูกเองได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็มีหน่อใหญ่ อยู่ตรงกลางแล้วก็มีหน่อลูกๆเนี่ยตั้งประมาณ 6-7 หน่อ นะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ก็ควรจะสวมถุงมือนะคะ หรือว่าใช้ที่คีบช่วยนะคะ ถึงแม้ว่าเรามองว่าเขาเนี่ยดูเหมือนหนามสั้นๆ หรือไม่มีหนามเนี่ย แต่จริงๆ เขามีหนามที่แหลมคมนะคะ ก็จะเป็นอันตรายได้นะคะ วิธีการเด็ดหน่อก็คือใส่ถุงมือแล้วก็จับหน่อแล้วก็หมุนนะคะ อย่า กระชากลงขึ้นหรือฉีกออกมานะคะ เพราะว่าจะทำให้เป็นแผลใหญ่ แล้วก็อาจจะเกิดการ ติดเชื้อเน่าไปถึงต้นแม่ได้นะคะนี่ค่ะเราปลิดออกมาเบาๆ คือถ้าเกิดสะกิดเบาๆแล้วเขาไม่หลุดแล้วก็หมุนนะคะ หรือว่าใช้กรรไกรตัดในกรณีที่ แกนลำต้นเขา แข็งนะคะ ดึงไม่ออกเงี้ยค่ะ แต่อันนี้ยังอยู่ในสภาพที่พอจะ ดึงออกได้นะคะ ก็ ค่อยๆดึงไปเนี่ยค่ะ แน่นจนเบียดกระถางแล้ว ดอกเขาสวยมากนะคะ เจ้า Echinopsis Pink Angel นี้สีชมพู ดอกใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวเราทำเสร็จเราจะได้ต้นกระบองเพชรสายพันธุ์นี้เพิ่มอีกหลายต้นเลย อันนี้หน่อที่เหลืออีก2หน่อเนี่ยคือหน่อเขาเบียดกระถางแล้วเราดึงไม่ได้นะคะ เราก็ต้อง เอาต้นนี้ออกจากกระถางก่อน แต่เนื่องจากรากเขาทะลุออกมาด้านนอก เราก็ดึงออกเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดายค่ะ เพราะยังไงเดี๋ยวเราจะต้อง ตัดแต่งรากอยู่แล้วนะคะ ในกรณีนี้ เพราะว่าเขาอยู่ในกระถางนี้นานแล้วรากที่เขา อยู่รอบๆเนี่ยก็ใช้การได้ไม่ 100% นะคะ เราก็จะต้องมา รื้อดินออกแล้วก็เปลี่ยนดินแล้วก็ เดี๋ยวเราจะตัดแต่งรากเนี่ยเห็นไหมหน่อโดนเบียด แล้วเนี่ยเขาแน่นจนดึงไม่ออกแล้วก็ใช้ ฟอร์เซปช่วยแงะเบาๆนะคะสะกิดเบาๆอย่างเงี้ยค่ะเขาก็โยกออกมาพอดีอันเนี้ยเหมือนกับเขามีรากแล้วนะคะ แล้วก็ ดึงออกมาเลย เดี๋ยวเราก็จะได้เจ้าต้นนี้เพิ่มอีกหลายต้นเลยนะคะ เป็นวิธีการขยายพันธุ์อย่างหนึ่งนะคะ ของกระบองเพชรก็คือการ เด็ดหน่อปักชำนะคะ อีกวิธีก็คือการใช้เมล็ดนะคะ พอเขามีดอกเนี่ย แล้วถ้าเกิดมีหลายต้นเขาผสมเกสรข้ามต้น เกิดเป็นผลก็จะมีเมล็ดอยู่ในผล แล้วก็สามารถเอาเมล็ดมาเพาะได้นะคะ ก็ เป็นอีกอย่างหนึ่งในการขยายพันธุ์นะคะ มี2วิธีก็คือเพาะเมล็ดกับ ชำหน่อ วันนี้พี่มุกจะมา ชำหน่อให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ สังเกตดูรากเขาแห้งแล้วก็ดูเหมือนแบบ เหมือนหมดอายุอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รื้อเลยนะคะ บีบเบาๆ ที่ดินนะคะ เนี่ยการใส่ถุงมือก็จะทำให้การ จับดินหรืออะไรเนี่ยสะดวกขึ้นแล้วก็ สะอาดดูสะอาดดีด้วยนะ จะแคะจะแกะจะเกาจะขยำดินอะไรเงี้ยมันก็จะสะดวกใจขึ้นนะคะเนี่ยค่ะ เรารื้อออกให้หมดเลยเพราะว่าเหมือนรากเขาแบบวนอยู่รอบกระถางนานแล้วนะคะ และอันนี้ก็คือดินเราทิ้งให้แห้งมากๆ ดินก็คงแบบแร่ธาตุสารอาหารคงไม่มีแล้ว ก็เลยจะเอาออก นะคะ แล้วก็รื้อออกอย่างนี้เลย แต่อย่าไปกระชากหรือรูดเขาแรงๆนะคะ เดี๋ยว เนี่ยค่ะ เราก็ตัด เล็มออกดูก่อนว่ามีตรงไหนเสียหายไหม มีเชื้อโรคไหม มีเพลี้ยไหม แล้วก็สังเกตตรงนี้เลยนะคะว่า โคนต้นเขาดูปกติดีไหม ลำต้นนิ่มไหม มีแผล มีรอยดำ มี ขาวๆ แมลงสีขาวๆที่ดินไหมอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้พี่มุกก็เลยจะมาล้างน้ำเลย เพื่อความสะอาดเอาดินเก่าออกให้หมดเลยนะคะ การล้างน้ำนี่ก็ ง่ายค่ะใช้ แรงของน้ำนะคะในการชำระดินที่ติดออกไปโดยที่เราไม่ต้องไปขัดถูเขารุนแรง แต่ก็คือล้างพอให้แบบ เห็นว่าลำต้นและรากไม่ได้เป็นอะไรนะคะ เราไม่ได้ขัดจนขาวสะอาดนะคะ ก็เปิดน้ำให้มีความแรงพอสมควร ต้องจับดูก่อนนะคะ อย่าให้น้ำร้อนช่วงนี้อากาศร้อนน้ำอาจจะร้อนนะคะ ให้น้ำเป็นอุณหภูมิปกติก่อนเนี่ยค่ะ ล้างเอาดินออกแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ไปตัดแต่งรากต่อนะคะ ตอนนี้เราก็เห็นแล้วว่าราก ปกติดีนะคะ เราก็จะตัดให้เหลือประมาณสัก2เซนนะคะ หรือว่า1นิ้ว นะคะ ประมาณนั้นอย่ากุดไปกว่านั้นนะคะ หรือว่าอย่าตัดจนชิดลำต้นมากเกินไปนะ ให้เหลือสักประมาณแค่2เซนอย่างเงี้ยค่ะ2เซนถึง1นิ้ว1นิ้วอะไรเงี้ยกำลังดี เดี๋ยวเราก็จะไปปลูกต่อ รากก็สามารถที่จะเจริญเติบโตต่อได้นะคะ ส่วนหน่อเล็กๆเนี่ย ด้วยความที่แผลเขาไม่ได้ใหญ่มากนะ เราก็ อันไหนมีรากเราก็ตัดแต่งรากนะคะ ดู เอารากส่วนที่เสียหายออกไปนะคะ ส่วนหน่อที่ไม่มีรากหรือ ที่เราเด็ดมาเนี่ย เราก็ดูว่าถ้าแผลไม่ใหญ่เนี่ย เดี๋ยวเราก็สามารถที่จะปลูกต่อได้เลย นะคะ เนี่ยเราก็ตัดแต่งให้เรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมดินค่ะ นี่นะคะ ดินสูตรง่ายๆเลยนะคะ ของที่มี พี่มุกใช้เป็น ดินร่วนนะคะ ดินร่วนดินถุง ดินใบก้ามปูนี่ค่ะ ร่อน แล้วก็ทรายหยาบนะ ทรายหยาบก็ซื้อได้ตาม ร้านอุปกรณ์ ก่อสร้างนะคะ แล้วก็มีสตาร์เกิลจีกับ ปุ๋ยละลายช้านะคะ ยากันแมลงนะคะ สตาร์เกิลจีนี่ก็เป็นยากันแมลง แล้วก็นี่ค่ะ ปุ๋ยละลายช้า นะคะ บางคน สงสัยว่า เอ๊ะ ดินร่อนนี่คือยังไงไม่เข้าใจนะคะ เดี๋ยวพี่มุกจะไปทำให้ดู นะคะวิธีการร่อนดินนี่ค่ะก็คืออันนี้เป็นดินแบบดินเก่าดินใหม่ดินที่แบบไม่มีเชื้อโรคนะคะพี่มุกก็มาเทรวมเอาไว้หรือว่าเป็นดินถุงที่เราซื้อมานะคะแล้วก็หากระชอนมาร่อนแบบนี้นะคะเป็นตะแกรงที่แบบ มีรูขนาดเล็กนะคะเราก็เอาดิน ของเราเนี่ยค่ะบางทีมันมีก้อนใหญ่มีเศษใบไม้กิ่งไม้ใหญ่นะคะแล้วก็ ร่อนแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีคนถามอีกว่าเวลาร่อนแล้วเนี่ย เอาส่วนไหนมาใช้นะคะก็ เราใช้ส่วนล่างนะคะส่วนเล็กๆที่รอด กระชอนนี้ลงไปนะคะเป็นส่วนที่ละเอียดเพราะว่า เราปักชำหน่อเนี่ยรากที่งอกใหม่จะเป็นรากที่บอบบางแล้วก็มีขนาดเล็กเพราะฉะนั้น เราต้องใช้ดินที่ละเอียดหน่อยเพื่อที่ทำให้เวลารากออกมาเนี่ยเขาก็จะชอนชัยดินได้ง่ายและสะดวกแล้วก็เขาเดินทางหาอาหารได้ง่ายนะคะเพราะเกิดดินมีเศษหินก้อนใหญ่ๆมีเศษดินก้อนใหญ่ๆเนี่ยรากเขาอาจจะติดขัดเดินทางไม่สะดวกนี่นะคะนี่คือดินที่เรา ร่อนแล้วนะคะอาจจะมีเศษหินอะไรเงี้ยของดินเก่าส่วนทรายก็แบบนี้ค่ะพี่มุกซื้อมาเป็นกระสอบแบบนี้เลยทรายก่อสร้างนะคะร้านก่อสร้างแต่เน้นย้ำว่าเป็นทรายหยาบ นะคะทรายหยาบน้ำจืดเท่านั้นนะคะทรายละเอียดไม่ได้นะคะต้องเป็นทรายหยาบตามร้านก่อสร้างนะคะบอกเขาเขาขายเป็นกระสอบนี้ค่ะ30 บาท20 บาท ซื้อมากระสอบหนึ่งก็ใช้ได้นานนะคะ อันนี้ค่ะคือ ออสโมโคสนะคะเป็นปุ๋ยเม็ดสีเหลืองๆที่ผสมในดินนะคะที่พี่มุกใช้เมื่อสักครู่นี้ค่ะอันนี้เป็นสูตร13 13 13นะคะก็คือมีแร่ธาตุ NPK นะคะไนโตรเจนฟอสฟอรัส โพแทสเซียม นะคะ อย่างละ 13% นะคะแล้วก็อันนี้คือสตาร์เกิล G นะคะก็ อ่านรายละเอียดข้างหลังถุงได้นะคะทุกครั้งที่เราใช้สารเคมีต่างๆเนี่ยแนะนำให้อ่านข้างหลังถุงให้ละเอียดปริมาณการใช้อะไรอย่างเงี้ยบางที ดูคลิปที่พี่มุกทำพี่มุกกะประมาณเอานะคะแต่จริงๆเขามีข้อมูลระบุไว้หมด อยู่ข้างหลังนะคะเพราะฉะนั้นก็แนะนำสำหรับมือใหม่นะคะเวลาใช้ สารเคมีต่างๆก็แนะนำให้อ่านข้อมูลที่เขาให้มาด้วยอย่างละเอียดนะคะเพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะคะ นี่นะคะนี่ก็คือดิน สูตรที่พี่มุกจะใช้ปลูก หน่อของอิชินอปซิสในวันนี้นะคะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะก็ค่อยๆคลุกไป นะคะขั้นตอนนี้ก็จะเหมือนทำขนมนิดนึงนะคะอารมณ์ประมาณแม่บ้านเบเกอรี่นะคะจะผสมแป้ง เตรียมเข้าเตาอบอะไรประมาณนี้ค่ะเพลินๆคลุกไปเบาๆนะคะอย่ารุนแรงเพราะว่า ถ้าแรงๆนี่อาจจะกระเด็นออกนอกชามได้นะ <laughs> ก็พยายามทำให้แบบเวลาทำอะไรแล้วรอบๆตัวก็ยังสวยงามอยู่นะคะนี่ค่ะหลังจากผสมดินเสร็จ เราเตรียมปลูกนะคะ พี่มุกก็จะมีตะแกรงเป็น ไนล่อนตัดรองแล้วก็เราก็รองก้นกระถางด้วยสูตรเดิมค่ะกาบมะพร้าวสับนะคะ ซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์การเกษตรเช่นกันนะคะกระสอบละ80 บาทกระสอบใหญ่มากใช้ได้เป็นปีค่ะเนี่ยค่ะแล้วก็รองก้นนะคะ จะแช่น้ำก่อนหรือไม่แช่ก็ได้นะเพราะยังไงอันนี้เขาอยู่ส่วนข้างล่างเวลารดน้ำเขาก็จะไหลผ่านก็ สารแทนนินอะไรนั่นเขาก็จะไม่มีผลอะไรกับรากค่ะแล้วก็ต้นไม้ที่เราปลูกยังไม่มีรากด้วยนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะแช่ในกรณีที่เอามะพร้าวล้วนๆเนี่ยค่ะไปปลูกต้นไม้พวกไม้ใบไม้ต่างๆพวกนี้นะคะ นี่ค่ะแล้วก็รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับนะคะก็หาง่ายราคาถูกนะคะใช้ของ ที่มีในบ้านเราเนี่ยแหละค่ะถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องรองก็ได้นะคะหรือว่าจะใช้เป็นใบไม้เศษหญ้า เศษ อะไรอะ หินภูเขาไฟหินอะไรก็รองก็ได้เพื่อที่จะ ระบายน้ำออกไปได้ดีน้ำจะได้ไม่แฉะขังนะคะก้นกระถางแบบค่อนข้างโปร่งนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็กันความร้อนจากก้นกระถางขึ้นมาที่ต้นในระยะยาวด้วยนะคะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าดินเข้ากันแล้วนะคะเราก็ตักดินใส่กระถางเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการปลูกให้ดูแล้วนะคะ ในดินของเราก็จะมีดินร่วน1ส่วนทราย1ส่วนสตาร์เกิลจีแล้วก็ปุ๋ยละลายช้าออสโมโคสนะคะอยู่ในนั้นค่ะแล้วก็ใส่ดินไปให้จนเกือบเต็มกระถางเลยค่ะ นะคะเราก็จะเลือกเป็นกระถางอะไรก็ได้กระถางพลาสติกกระถางเซรามิกกระถางดินเผาได้หมดนะคะ แล้วแต่ชอบแต่หลังจากที่เราเลือกแล้วเนี่ย ความแตกต่างของกระถางแต่ละชนิดมันก็จะมีเป็น ปัจจัยที่เกี่ยวเนื่องกับการรดน้ำต้นไม้ของเราด้วยนะคะเพราะว่ากระถางแต่ละชนิดน่ะก็จะ ระบายน้ำ ได้ไม่เท่ากันนะคะ ระบายความร้อนได้ไม่เท่ากันระบายน้ำได้ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้กระถางต่างกันการรดน้ำก็ต่างกัน และเวลาเราใช้ดิน ในการปลูกสูตรต่างกัน การรดน้ำก็ต่างกันเพราะฉะนั้นหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่าดินสูตรใครสูตรมัน ก็คือบ้านไหนใช้ดินแบบไหนเขาก็จะรดน้ำในสไตล์ของเขาที่เหมาะกับดินของเขาอากาศของเขาที่ตั้งวางต้นไม้ของเขานะคะเพราะฉะนั้นการปลูกต้นไม้ มันไม่มีสูตรตายตัวแต่ว่ามันมี สูตรกลางๆที่พอเป็นไกด์ไลน์ให้หลายๆท่านลองทำเพราะฉะนั้น การที่ทุกๆท่านปลูกต้นไม้แล้วต้นไม้ตายบ้างไม่โตบ้างเน่าบ้าง ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะไม่ต้องหมดกำลังใจแล้วก็ไม่ต้องถอดใจเพราะว่า ทุกครั้งที่มีความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ถือว่าเราก็ได้ ความรู้ประสบการณ์เพิ่มขึ้นนะคะจากตรงนั้นว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเน่าทำไมมันถึงตายรดน้ำเยอะไปก็เลยตายอะไรอย่างนี้นะคะ พี่มุกปลูกมานานมากแล้วเนี่ยก็ต้นไม้ก็ยังตายอยู่เรื่อยๆค่ะก็ ไม่ต้องซีเรียสนะคะตายก็ซื้อใหม่ค่ะมาปลูกนะหามาใหม่ปลูกแล้วไม่ต้องซื้อของแพงก็ได้ค่ะ เราปลูกเพื่อความบันเทิงนะคะพี่มุกก็เน้นย้ำอยู่เสมอนี่ค่ะถึงการปลูกแล้วนะคะพี่มุกก็เริ่ม พูดคุยเข้าป่านะคะ <laughs> นี่ค่ะวิธีการปลูกก็คือเราแหวกดินให้เป็นช่องนิดนึงสำหรับต้นนี้นะคะต้นใหญ่หลังจากที่เราตัดแต่งราก ยาวประมาณ2เซนแล้วนะคะแล้วก็ปลูกลงไปเลย วางลงไปไม่ต้องลึกนะคะแค่ให้ส่วนรากจมลงไปในดินนะคะส่วนลำต้น อยู่บนชั้นผิวดินเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการโรยหินเพื่อประคองอีกแล้วก็ กันหน้าดินกระเด็นนะคะเวลารดน้ำนี่ค่ะแล้วก็ จับเขาเซตเบาๆนี่พอดีกระถางอาจจะเล็กไปนิดนึงนะคะแต่ว่า คือพยายามจะใช้กระถางให้คล้ายๆกันจะได้สวยงามเวลาสาธิตให้ดูนะคะเนี่ยค่ะต้นแม่เราก็ปลูกแล้ว ต้นลูกเรานะคะเราก็เลือกเอาว่าเราจะลงแบบไหนนะคะ เห็นไหมว่าจาก1กระถางเนี่ยเราสามารถแยกออกมาได้เป็น1 2 3 4 6กระถางเลยนะคะเราได้ต้นใหม่ เพิ่มขึ้นในเวลาไม่ถึง15นาทีนะคะ เราก็แยกได้นะคะถึงเรียกว่าเป็นวิธีการขยายพันธุ์ที่ง่ายๆเลยค่ะสำหรับคนปลูกกระบองเพชรนะคะ คือปลูกไปเรื่อยๆอ่ะไม่มีสิ้นสุดนะไม่มีที่จะวาง นะคะ บางทีเลี้ยงแล้วพอเห็นหน่อเขาเยอะๆแรกๆก็สนุกค่ะเด็ดหน่อมาปลูกมาอะไรหลังๆโอ้พอแตกหน่อเยอะเราเริ่มรู้สึกเอ๊ะเราจะปลูกยังไงจะเอาไว้ที่ไหนดีนะตอนนี้พี่มุกก็มีอยู่เยอะเลย อิชินอปซิสโลบีเวีย ผสมกันไปผสมกันมาแล้วก็เลี้ยงเสร็จโอ้โหงอกงามหน่อแน่นเลย ถ้าใครสนใจก็ตามไปดูที่เพจ MookCactus ได้นะคะมี ช่วงนี้เลยค่ะช่วงนี้มีแบ่งอยู่เพราะว่าพี่มุกเลี้ยงไว้เยอะแล้วมันไม่ยอมออกดอกสักที มีแต่หน่อค่ะก็ใครสนใจก็ลองไปดูนะคะอาจมีแบ่งให้ได้ เนี่ยค่ะแล้วก็เอาพอท่านได้ไปท่านก็เอาไปเด็ดหน่อแล้วก็ขยายพันธุ์เนี่ยทำให้ คือซื้อไปต้นเดียวเอาไปแยกได้เป็น 6-7 ต้นโอ้โหคุ้มค่ามากนะคะนี่ค่ะ แล้วพวกนี้โตเร็วค่ะประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยแบบ โตคับกระถางค่ะ นี่นะคะแล้วก็วาง วิธีการปลูกก็คือเราวางไว้บนผิวดินนะคะไม่ต้องฝังเข้าไปในดินลึกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราปลูกเสร็จเราจะต้อง โรยหินนะคะหินที่ใช้โรยเนี่ยก็จะเป็นหินกรวดหินแม่น้ำหินภูเขาไฟดินญี่ปุ่นอะไรก็ได้นะคะหรือถ้าไม่มีจะใช้ทรายโรยรอบๆก็ได้หรือว่าไม่โรยก็ได้นะคะแต่ว่าการโรยหินเนี่ยก็จะช่วยป้องกันให้ ดินไม่กระเด็นเวลาเราต้องรดน้ำในอนาคตนะคะแต่ว่าบางทีบางท่านก็ กลัวว่าดินจะไปกักความชื้นมากไปนะคะทุกอย่างมีผล เป็นปัจจัยในการเลี้ยงกระบองเพชรของเราทั้งนั้นนะคะความชื้นมากความชื้นน้อย อันนี้มีเส้นอะไรเดี๋ยวเราใช้ฟอร์เซป คีบสงสัยจะเป็นเส้นใยกาบมะพร้าวนะคะ บางทีเราโรยหินเยอะไปความชื้นในดินระเหยได้ช้าต้นไม้ก็เน่าได้ถ้าเรานำไปตากแดดดินชื้นมีความร้อนต้นก็เน่านะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยก็มีส่วน เกี่ยวข้องกันหมด ในการที่จะทำให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตนะคะแต่ว่า วันนี้ที่พี่มุกมาทำให้ดูนี่ก็เป็น วิธีเบื้องต้นนะคะ สำหรับท่านที่อยากจะลองขยายพันธุ์กระบองเพชรนะคะก็มีวิธีง่ายๆแบบนี้นะคะอันนี้แล้วก็คือโรยหินไปรอบๆนะคะหนึ่งคือเพื่อประคองต้นนะคะให้ ตั้งตรงสวยงาม แล้วก็เพื่อกันหน้าดินกระเด็น แล้วก็เพื่อกันพวกถ้าเกิดเราวางในที่ที่เรามีสัตว์เลี้ยงมาคุ้ยเขี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ เพิ่มความสวยงามนะคะ พอเราโรยหินสีขาวเนี่ย กระบองเพชรสีเขียวของเราก็จะดูสวยเด่นชัด ยิ่งถ้าเกิด เป็นหินขนาดเล็กๆนะคะสำหรับหน่อเล็กๆ จริงๆใช้หินเล็กกว่านี้หน่อยก็จะสวยงามแล้วก็พอดีพี่มุก มีไซส์นี้อยู่ก็ใช้ไซส์นี้ไปนะคะ นี่ก็ทำให้ดูพี่มุกก็ใช้มือหยิบก้อนหินเลย เพราะว่าพอใส่ถุงมือแล้วเนี่ย คือทำอะไรก็เถอะพี่มุกชอบใช้มือในการจับนู่นนี่ก็เลยใส่ถุงมือทีเดียวก็เสร็จแล้วก็ถอดถุงมือแล้วก็ไปล้างมือก็จบเลยค่ะ เพราะไม่งั้นแบบ ถ้ามือเปล่าเนี่ยจับดินเข้าเล็บเล็บดำนะ เป็นเกษตรกรไม่จำเป็นต้องมือไม้ดำนะ <laughs> เล็บไม่จำเป็นต้องดำนะ เรามีวิธีป้องกันนะ แล้วก็ใช้ถุงมือแบบนี้ ซึ่งถุงมือบางๆแบบนี้ค่ะ มันจะยังทำให้ ความรู้สึกสัมผัสของเราอ่ะไม่เพี้ยนไปมากนะคะ สะดวกกว่าใช้ถุงมือหนาๆเพราะถุงมือหนาๆเวลาหยิบจับอะไรเงี้ยพี่มุกจะไม่ชอบเพราะว่าความรู้สึกมัน ไม่ค่อยได้ แต่อันนี้คือความรู้สึกยังค่อนข้างจะ เหมือนเดิมนะคะเราจะจับเนี่ยคือถ้าหนามคมมากๆก็เอาไม่อยู่ค่ะ สำหรับถุงมือแบบนี้นะคะ เนี่ยแต่ว่าเวลาจับหินจับดินจับกระถางเนี่ยมันรู้สึกมั่นใจแล้วเราก็รู้สึกสบายนะคะ มือเราก็ไม่เลอะเทอะด้วยค่ะ อันนี้พี่มุกซื้อแบบถุงมือขนาดใหญ่มา เพราะว่าพี่มุกตัวใหญ่ไงมือก็ใหญ่ก็ซื้อไซส์ใหญ่ก็เลยดูหลวมๆไปนิดนึง แต่ว่าเอาใส่สบายค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นไซส์ S ไซส์เล็กนะใส่แล้วแน่น เปรี้ยเลยค่ะ แต่น้องๆ หลายๆท่านก็อาจจะแบบ ใช้ไซส์เล็กได้ <laughs> นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆโรยหินไปเรื่อยๆจนหมดเลยค่ะ นะคะก็หวังว่าทุกคนก็คงลองไปทำที่บ้านเวลาเลี้ยงไว้แล้วเขาแตกหน่ออย่างเงี้ยค่ะ ไม่รู้ว่าจะขยายพันธุ์เขายังไงนะคะ ก็ลองทำตามวิธีนี้ดูนะคะ อาจจะใช้เป็น กระถางใหญ่กระถางเดียวนะคะ ใส่ดินแล้วก็เอาหน่อปลูกเรียงกัน เยอะๆก็ได้นะคะ ซึ่ง ก็ ง่ายดีค่ะ ทำให้แบบเราดูแล รวมๆกันไปเลยในถาดเดียวก็ได้นะคะ สำหรับอันนี้นะคะ พอเราปลูกเสร็จแล้วเนี่ยเราจะยังไม่รดน้ำนะคะ เราเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ ประมาณสัก2สัปดาห์ นะคะ เรา วางไว้ที่ร่มรำไรนะคะ ยังไม่รดน้ำ2สัปดาห์นะคะ แล้วก็หลังจากสัปดาห์ที่2ก็ค่อยเริ่มรดน้ำพอให้ดินชื้นๆแล้วก็เริ่ม ออกโดนแดดได้บ้างนะ เดี๋ยวพี่มุกจะยกไปไว้ในที่ที่ ร่มรำไรเป็นยังไงนะคะ บางท่านสงสัยก็คือ1ไม่ใช่ คือ ถ้าใต้ต้นไม้เนี่ยเวลาฝนตกก็ยังเปียกฝนใช่ไหมอันนี้เราไม่ให้เปียกฝนคือต้องเป็นตามริมระเบียงที่มีหลังคา หรือว่าในบ้านที่มีแดดส่องถึงบ้างเล็กน้อยนะอย่างของพี่มุกเนี่ยก็จะมีชั้นปลูกต้นไม้ที่แบบเป็นแบบต้นไม้เด็กๆอนุบาลอ่ะพี่มุกก็จะมาไว้ตรงนี้นะคะอันนี้เป็นชั้นล่างสุดซึ่งถามว่าโดนแดดไหมโดนค่ะแต่โดนแบบโดนบ้างนะคะอันนี้เขาเรียกว่าร่มรำไรก็คือมีแสงแดดทะลุผ่านบางสิ่งบางอย่างมาโดนบ้างแต่ว่าไม่ได้โดนแสงแดดโดยตรงแล้วก็ไม่ได้โดนในปริมาณที่เยอะนะคะก็จะวางทิ้งไว้แบบนี้2 สัปดาห์นะคะให้เขาพักตัวแล้วก็พอเริ่มสัปดาห์ที่3ค่อยเริ่มรดน้ำแล้วเราก็ค่อยสังเกตนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้ไอเดียแล้วก็วิธีการเบื้องต้นนะคะในการขยายพันธุ์ กระบองเพชรนะคะอันนี้ก็เป็นสายพันธุ์อิชินอปซิสนะคะก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกท่านบ้างไม่มากก็น้อยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะฝากตามไปที่เพจ MookCactus นะคะที่นั่นก็จะมี สินค้าแบ่งขายอยู่นะคะก็ลองไป เยี่ยมชมนะคะฝากกดไลค์เพจเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่มุกด้วยนะคะยังไงคนทำคลิปก็ยังต้องการกำลังใจค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะสวัสดีค่ะ